สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อเรายอมเปลี่ยนชีวิตของเรา เราจะถูกเปลี่ยนแปลงจากผู้รู้มาเป็นผู้เชื่อ เราจะรักพระเจ้า และเราจะมีลักษณะที่เหมือนพระเจ้า เราจะถูกทำให้บังเกิดใหม่ในพระเจ้า พี่น้องครับ ลูกต้องเหมือนพ่อ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือความจริง ความจริงจะออกมาจากตัวเราเสมอนะครับ แม้ว่าความจริงจะนำเราไปสู่ความยากลำบาก แต่เราก็ยังจะพูดความจริงเสมอนะครับ ในพระธรรมกิจการบทที่ 7 ข้อ 54 และ 58 เมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกเดือดดาล และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตเฟน แล้วขับไล่ท่านออกจากกรุง และเอาหินขว้าง พวกสักขีพยานที่ปรักปรำสเตเฟน ก็ฝากเสื้อผ้าของตนไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อซาโล ในบทนี้เองนะครับ สเตเฟนได้พูดเป็นพยานถึงความจริงที่เขาเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่ฟื้นขึ้นจากความตาย พระเยซูทรงเป็นผู้ที่อยู่ในคำแจ้งล่วงหน้า ถ้าถามว่าเขารู้ไหมว่าหากพูดเรื่องนี้จะทำให้เขาลำบากแน่ๆ ผมเชื่อว่าเขารู้นะครับ แม้ว่าจะโดนพยานเท็จกล่าวหา เมื่อท่านมีโอกาสพูดซ้ำอีก ท่านเองก็ยังประกาศและเป็นพยานรวมถึงอธิบายเหตุผลเรื่องราวของพระเยซูเช่นเดิมนะครับ ในพระธรรมกิจการบทที่ 7 ข้อ 60 และสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขา เพราะบาปนี้ เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้วก็สิ้นใจ ในที่สุดท่านสเตเฟนก็ถูกก้อนหินขว้าง แต่ท่านก็ยังคงเลียนแบบพระเยซูนะครับ ท่านอธิษฐานคล้ายๆกับพระเยซู พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่เราจะไม่รักชีวิตของตัวเองมากไปกว่าพระเจ้านะครับ และขอพระวิญญาณพระเจ้านำเราที่เราจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้วเราจะก้าวเข้าสู่ความจริงเสมอนะครับ ขึ้นมาอยู่ในพระเจ้า พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานวิงวอนขอ ที่เราจะสามารถเลียนแบบพระเจ้า ผู้ที่เป็นผู้ให้กำเนิดเราในฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราเกิดในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตานำเราที่เราจะเหมือนพระองค์ด้วยนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณของพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความจริง ในพระองค์ไม่มีสักสิ่งที่จะหลอกลวง ขอพระเจ้าเมตตาเรา เราจะเรียนรู้ว่าวันนี้เราได้บังเกิดใหม่ และมาอยู่ในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำเราเข้าสู่ความจริงของพระองค์ ที่ของเราจะเลียนแบบพระองค์ ที่ชีวิตของเราจะเต็มด้วยความจริงเช่นกัน จะไม่มีบางสิ่งบางอย่างที่หลบซ่อน ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเรียนรู้ว่าความจริงนั้นจะทำให้เราเป็นไท และความจริงเป็นทางหลวงของชีวิต ที่เราจะดำเนินชีวิตในความจริง ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะ ที่เรายังจะคงใส่ใจ ที่เรายังคงจะประกาศและเป็นพยานถึงเรื่องของพระองค์จะพูดความจริงเสมอ แม้ว่าบางครั้งความจริงอาจจะทำให้เราลำบาก ขอพระเจ้าเมตตาเราจะสวมหัวใจแบบท่านสเตเฟน คือการที่จะประกาศพระนามของพระเจ้า เห็นแก่พี่น้องที่จะพูดความจริงนั้น พระองค์เจ้าค่ะ ความเชื่อเกิดจากการได้ยิน ขอพระเจ้าเมตตานำเราที่จะเป็นผู้หนึ่งที่ทำให้ผู้คนได้ยินเรื่องราวของพระเยซู ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ